สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปกันที่แคมป์สวนฉันนะครับ อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาถึงกันแล้วนะครับ กำลังขับรถเข้าไปหาตรงที่เราจะจอดนอนนะครับ เป็นสวนผลไม้อะครับ ฝั่งขวาตรงนี้ก็จะเป็นน้อยหน่านะครับ พอเข้ามาในนี้ก็จะเป็นบล็อกๆนะครับ ตรงนี้ น่าจะปวดฉี่มากนะครับ ลงมารีบฉี่เลยหด เจ้าโหดทำน้ำหกในรถนะครับ มีงานได้ทำตั้งแต่มาถึงเลยนะโหดนะ โหดกินหญ้าเหรอ ลงมาได้กินหญ้าใหญ่เลยครับ บรรยากาศที่นี่นี่คือนอนอยู่ในสวนเลยนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ร่มรื่นมากเลยนะครับ ผมชอบที่เขาแบบจัดสัดส่วนพื้นที่ที่ให้คนเข้ามากางเต็นท์ได้แบบลงตัวมากๆเลย แล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆเลย อากาศดีมากเลยนะครับ ลมพัดเย็นๆ แล้วก็มีร่มไม้ที่จอดรถตรงนี้นะครับ ได้ร่มเงาไม้พอดีเลยนะครับ เจ้าโหดก็สนุกเลยออกไปวิ่งเล่นนะครับและทริปนี้เราก็ยังอยู่กับ EcoFlow นะครับ เป็นแหล่งพลังงานให้ในการทำอาหารครั้งนี้นะครับ ตลอดทริปนี้ ก็วันนี้ผมก็จะมาขอแก้ตัวกับหม้อทอดไฟฟ้านะครับ จากครั้งที่แล้วที่ทำปลาไหม้ไปนะครับ ไหม้ด้วยเนี่ย แห้งเลย รอบนี้ขอแก้ตัวหน่อย เดี๋ยวผมขอต้มกาแฟกินก่อนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนไว้ ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะบดกาแฟ ตรงนี้ใช้พลังงานไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราปิดเครื่องไว้เลยนะครับ ระหว่างที่เรารอข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บผักกันนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถเก็บผักกินได้ฟรีด้วยนะครับ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าเขามีผักอะไรกันบ้างนะครับ เหมือนเราแบบว่ามาเดินในสวนเลยนะครับ โหดตามมาแล้ว นี่ก็เป็นต้นน้อยหน่าหมดเลยนะครับ เขาก็เอาถุงคลุมลูกเอาไว้นะครับ ตรงนี้มีมะละกอด้วยครับ ลูกอวบมากเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้า ว่าเขามีอะไรบ้าง ไหวไหมโหด <laughs> เหมือนหินเล็กๆอย่างนี้เขาจะเดินไม่ค่อยสบายเท้านะครับ โอ้นั่นไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้เป็นต้นกาแฟอาราบิก้านะครับ ต้นยังไม่ใหญ่นะ แต่ว่าออกลูกเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือสุกแล้วนะครับ แต่เขาเป็นพันธุ์ที่เม็ดเขาจะไม่แดงนะครับ ออกสีเหลืองๆ ลองชิมกาแฟครั้งแรกครับ ผมไม่เคยกินเม็ดกาแฟสดเลยนะ เปลือกแค่นี้เองนะครับ เนื้อของเขา ที่เหลือก็เป็นเม็ดเลยนะครับ แต่ว่าตัวเปลือกเขาเนี่ยรสชาติหวานมากเลยนะครับ หวานแบบหวานฉ่ำเลยอ่ะ อันนี้เป็นเมล็ดกาแฟนะครับ จากที่ผมกินมาเมื่อกี้ เราเดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะเจอแปลงผักสวนครัวนะครับ ตรงนี้มีต้นโรสแมรี่ด้วย ดีเลยเดี๋ยวเราเอาไปทำกับเนื้อสเต็กที่ผมจะทำเย็นนี้นะครับ ว้าว เดี๋ยวเราใช้แค่สองยอดก็พอนะครับ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นต้นพริกไทยนะครับ เดี๋ยวเราตัดเอาไปใช้ด้วยนะครับ เป็นแปลงพริกไทยเลยครับผม เยอะมากๆเลยครับ เรียกว่าถ้าใครมาที่นี่คือเราซื้อแค่เนื้ออย่างเดียวก็ได้นะครับ มาทำผัดกะเพราได้เลยนะครับ หรือจะทำต้มยำก็มีตะไคร้ให้เรา ว้าว ที่ผมเก็บมาครับก็จะมีพริกไทยอ่อนนะครับหนึ่งอันแล้วก็ โรสแมรี่สองก้านนะครับ ตอนนี้เราเดินมาหาพี่เคนนะครับ พี่เคนเป็นเจ้าของสถานที่ที่นี่นะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
นี่นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เคน ก็เดี๋ยวพี่เคนจะพาเราไปเก็บหน่อไม้ฝรั่งใช่ไหมพี่
ครับได้เลยครับเดี๋ยวพาไป
มีแปลงหน่อไม้ฝรั่งด้วยครับ แล้วก็ต้นมันเบอร์รี่ใหญ่มากเลยครับ
ก็จะมี
อะโวคาโด แล้วเขาสุกบ้างหรือยังครับอันนี้
เนี่ยครับเริ่มเริ่มเก็บได้แล้วครับถ้าถ้าจะเก็บก็คือจะดูที่ผิวมันผิวจะด้านๆหน่อยก็จะมีต้นหนึ่งอันนั้นอีกพันหนึ่งจะอยู่ข้างหน้า
ครับ
คือเนี่ยคือต้นอะโวคาโดหมดเลยข้างทาง
อือหือ ตรงนี้คืออะโวคาโดหมดเลย
ไปบ่มสักสามถึงสี่วันพอมันนิ่มๆเนี่ยเราผ่ากินได้เลย
อืม อ๋อ
ใช่เนี่ยเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับ
ต้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เอาจริงผมไม่เคยเห็นต้นมาเลย
ใช่อันนี้คือต้นมันอันนี้คือหน่อที่เราทานได้
ครับ
เนี่ย จะเราลองจับเนี่ยครับ
นะครับ เวลาดึงก็คือจับที่โคน
จับ ใช่ครับ ดึงขึ้นอ่านั่นแหละเนี่ยแหละครับ
ว้าว ได้แล้วครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราก็จะไปตัดแค่นี้
ครับ
เพื่อจะทานแค่ช่วงนี้ นี่ตรงนี้ก็มีนี่ครับเดี๋ยวพี่ลองลองดึงดูได้นะพี่พี่จับ
นี่คือแบบ ที่เราเห็นยาวไปตรงนู้น สุดนู้นเลยนะครับ
ใช่
เยอะมากเลย สนุกดีครับ ผมว่าน่าจะเยอะแล้วนะพี่ เดี๋ยวจะกินไม่หมด เก็บเพลินครับ เยอะเลย
ข้างหลังก็จะมีมะละกอแซมด้วยนะครับถ้าชอบแบบทำมะละกอมีต้นมะละกอให้เก็บเลย
<laughs> ผมเห็นแต่ลูกใหญ่ๆมันกลมๆใหญ่ๆเลยครับ
ใช่ใช่มีทั้งทรงเรียวทรงใหญ่มีหมด
อ๋อ
ถ้าคนชอบแบบสายแบบตำส้มตำเนาะ
อืม ครับ
ไอ้เขียวๆอ่ะได้เลย
อืม ลูกใหญ่ ไอ้ยลูกกลมหรือลูกเรียวก็ไปตำได้ใช่ไหมพี่
ใช่เหมือนกันได้เหมือนกัน
อ๋อ ว้าว
นี่นะครับ
ครับ
เนี่ยก็วาง
อ๋อเราเราวัดตรงที่ปลาย
ใช่ปลายคือเอาปลายให้เท่ากันเลยครับ
อ๋อ เขาก็จะได้ขนาดความยาวที่เท่ากัน
ใช่นั่นแหละครับ
ครับ โอ้โห
เนี่ยเวลาไปตามห้างก็จะประมาณนี้แหละครับ
ใช่ครับ เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็จะ
โอ้โห
ลงตรงเขาพอดีเลย
สวยมากเลยครับ อันนี้คือต้นพริกไทยนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนู้นที่เราเก็บโรสแมรี่อยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือ สวนพริกไทย ตรงนี้นะครับ ทุเรียน กำลังออกลูกเล็กๆเลยนะครับ ลูกกำลัง size mini เลย อันนี้มีน้อยหน่าด้วยนะครับ จากที่ไร่นะครับ พอดีพี่พี่เคนเก็บมาไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้เริ่มนิ่มแล้ว น่าจะกินได้เลย แล้วก็ได้อะโวคาโดด้วยนะครับ ลูกหนึ่งดีเลยอ่ะ ใครชอบแบบ feel มาเก็บผักที่สวนอย่างนี้ผมว่าที่นี่ดีมากๆเลย เราได้ของกลับไปที่แคมป์ของเราแล้วนะครับ
ชื่ออะไรครับ เราชื่ออะไร
คือโหดครับ
ชื่ออะไรชื่อโหดโอ้สวัสดีก่อนสวัสดีเป็นไหมสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีเป็น
สวัสดีครับเออครับ
อยากเป็น
ชอบ
ได้ผักผลไม้มาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมทำกับข้าวให้เจ้าโหดกินก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะเริ่มหิวละ อันนี้ก็เดี๋ยวผมตักข้าวไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวข้าวมันจะร้อนนะครับ เป็นหมูสับนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลวนให้โหดกินนะครับ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันก่อนเลยนิดนึง แค่นิดเดียวก็พอนะครับ แล้วก็จุดเตาแก๊ส ใส่หมูลงไปเลยครับ สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปิดไฟเลย รอแป๊บนึงนะโหด เดี๋ยวเราไปให้โหดกันนะครับ อ่าโหดครับ อ่าลูก อืม โอ้โห หิวครับ กินเลย ตอนนี้ข้างนอกฝนตกแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ตอนเริ่มลงปลอยๆผมก็เลยไปกางกันสาดข้างรถไว้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆละ แล้วก็มื้อเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำสเต็กนะครับ แล้วก็ได้ หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ที่ไปเก็บมาเมื่อตอนเย็นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาอบลงไปด้วยนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ เดี๋ยวผมจะหั่นกระเทียมครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อสันในนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาหมักกับพริกไทยแล้วก็เกลือนะครับ อันนี้เกลือนะครับ แล้วก็พริกไทยครับ แล้วผมก็จะใส่เนยลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใบโรสแมรี่นะครับ ที่เก็บมานะครับ แล้ววันนี้ก็จะใช้หม้อทอดนะครับ เป็นตัวทำสเต็กนะครับ แล้วก็เอาใส่ในหม้อทอดนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เริ่มได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมกลับด้านเนื้อนะครับ แล้วผมก็จะใส่หน่อไม้ฝรั่งนะครับ ข้างบนเลยนะครับ อบไปเลยในรอบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อบต่อครับ ได้แล้วนะครับ อืม กินแล้วนะครับทุกคน อันนี้กรอบเลยครับ อร่อยไปอีกแบบดีครับ เดี๋ยวผมใส่พริกไทยเพิ่มลงไปด้วยนะครับ เป็นพริกไทยสดที่เราไปเก็บมาเมื่อตอนเย็นนี้นะครับ อืม เป็นไงครับ โหดอยู่หน้ารถนะครับ เพราะว่าฝนตกแรงมากเลยข้างนอก ผมก็เลยอุ้มเขาขึ้นมานอนข้างหน้ารถนะครับ เดี๋ยวรีบกินให้เสร็จ อาบน้ำนอน โหดจะได้มานอนอยู่ตรงนี้นะครับ จะหลับแล้วเหรอ หืม หมดแล้วครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ที่ให้โหดนอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเตรียมตัวไปอาบน้ำนะครับทุกคน มาโหดมา ลุกมา อันนี้มา อืม มา อืม อ่ะ ไปนอน เดี๋ยวมานะโหด ฝันดีนะครับทุกคน โหด ฝันดีนะ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน โหดตื่นแต่เช้าเลยนะ หืม ปวดฉี่ไหมครับ หืม ปวดฉี่ไหม มา เมื่อคืนฝนตกปล่อยๆทั้งคืนเลยนะครับ โหด โหด เมื่อกี้ปล่อยโหดไปนะครับ เพราะว่าดูเขาเหมือนจะปวดฉี่อ่ะเขาปล่อยไปแล้วฝนตกแรงเลยอ่ะ ไปหลบฝนตรงไหนก็ไม่รู้ครับ โหด โหด มาเร็วฝนตกแรงลูก มาเร็วมา เร็วเร็วมา เร็วมาลูกมา มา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  มาเร็ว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 มามาเร็วขึ้นรถเร็วมาขึ้นรถเร็วไหมเออมา โอ้ยเปียกหมดเลย หืม <laughs> ทำไมเรามาเที่ยวไม่สบายเหมือนโพล่าเลยอะฮะ เรานี่มันสายลำบากเนี่ย ตรงนู้นท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ แต่ตรงอื่นนี่ยังครึ้มๆอยู่นะครับ ฝนเริ่มเบาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ จะได้กลับมาทำกับข้าวกินตอนเช้า เพราะว่าดูท่าแล้ววันนี้น่าจะเจออย่างนี้ทั้งวันแน่ๆเลยนะครับ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะแบ่งชายหญิงนะครับ สองฝั่งแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นอ่างซิงค์นะครับ ล้างจานได้ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ กว้างมากเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสามห้องนะครับ เดี๋ยวนะ อุ้ยแมง ตายหรือยังลูกยัง แมงตัวนี้นี่มันชอบนอนหงายท้องนะครับ โหด โหดดูแมงลูก นี่ นี่ดูแมงดูแมง เห็นไหม เห็นแมงไหมครับ <laughs> ไม่ยอมลงเลยนะครับแมลง ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนใช้นะครับ โหดไม่ต้องเปลี่ยนหรอกโหดไม่ได้ใส่รองเท้า ไปรอข้างนอกไหมหืม มันจะเปียกนะลูก ไปรอข้างนอกป่ะ เย่ เดี๋ยวแป๊บนึง ระหว่างอาบน้ำนี่ฝนตกแรงมากเลยนะครับ โทษไปไปกันลูก เหมือนสุนัขเขาจะเดินไม่ค่อยสบายเท้านะครับ โหดเขาแบบไม่เคยอ่ะเขาก็ค่อยๆย่องแย่งย่องแย่งมา โอเค นอนกอดลูก อันนี้เป็นน้อยหน่าที่ได้มาเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวผมปอกน้อยหน่ากินรองท้องก่อนดีกว่า นั่งกินน้อยหน่าอยู่ก้มลงไปดู <laughs> ลืมเปลี่ยนรองเท้าครับ ใส่รองเท้าห้องน้ำออกมาเฉยเลยผม เดี๋ยวรอฝนมันเบาๆแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเปลี่ยนนะครับ โหดหายไปไหนก็ไม่รู้ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงละ ออกไปวิ่งเล่นที่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าหลงไปไหนหรือเปล่า เมื่อกี้เจอพี่เคนก็เลยให้พี่เคน ช่วยดูให้นะครับ โอ้โห สภาพไปไหนมาเนี่ย โอ้ขอบคุณพี่เคนมากเลยครับ อืม ไปไหนมาเนี่ยโหดหืม ดูสภาพสิเนี่ย เละเลย <laughs> พี่เคนไปเจอที่ไหนมาพี่
ไปเจอถนนข้างหน้าเลยครับ
โอ้ออก
สงสัยเหมือนจะหลง
โอ้ ไปไกลเลยเนี่ย อาบน้ำมาลูกไปมาเร็ว อย่า อาบน้ำมาเร็วๆอาบน้ำเร็วมา มา อาบน้ำ ไป เดี๋ยวก็เจ็บหรอกเนี่ยไม่ลุกขึ้นสักที นอนทำไมฮะลุกขึ้นเร็วอาบน้ำสิอาบน้ำกลับไปหาแม่ไปลุกขึ้นอุ้ยก็ลุกขึ้นสิลูกมาเร็ว จะนอนอะไรล่ะเนี่ยฮะเดี๋ยวอาบน้ำ โชคดีมากเลยนะครับพี่เคนเขาแบบเป็นคนรักสุนัขด้วยนะครับ อุปกรณ์พร้อมมากเลยอะ <laughs> ทำให้หมดทุกอย่างเลย โอ้ขอบคุณพี่เคนด้วยนะลูกรู้ไหม ไปขึ้นมานอนเลยมาเร็วนี่ขึ้นมา เร็ว ไม่ยอมโดดอีก <laughs> เออ ขอบคุณมากเลยครับพี่เคนขอบคุณครับ สภาพ โหดนะโหดนะ ไปรบกวนพี่เคนเขาเลยลูก กินน้ำเลยลูกอ่ะ ไม่ก้มกินเหรอลูกฮะเอาเร็วกินเร็วน้ำเย็นน้ำเย็นเย็นเย็นชื่นใจลูก งั้นวันนี้นะ โอเคไหม จะกินแล้วลูกมากินนะ เล่นเอาซะเหนื่อยเลยนะครับก็เมนูเช้าวันนี้นะครับก็จะเป็นเบคอนพันหน่อไม้ฝรั่งนะครับแต่ว่าผมจะเอาหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยต้มก่อนนะครับเมื่อวานเนี้ยลองใส่ดูแล้วแล้วมันแห้งครับผมว่าต้มก่อนน่าจะดีกว่า พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปต้มเลยนะครับ อันนี้ผมก็เอาน้ำ น้ำแข็งที่มันละลายนะครับจากในถังนะครับเอามาน็อกผักนะครับ เอาผักน็อกลงไปในน้ำเย็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาเบคอนนะครับมาพัน เริ่มจากหัวนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับเปิดไฟ เอ ซี นี่เหลืออยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเมื่อคืนที่เราใช้นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมตั้งไว้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาแล้วกัน เดี๋ยวเราจะเอาอะโวคาโดนะครับมาปั่นนะครับกับนมสดก่อนอื่นก็คว้านเอาแต่เนื้อนะครับ ผมใส่น้ำผึ้งไปประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็นมสดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเช็ค เบคอนนะครับ โอ้ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าผักก็เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับเดี๋ยวมากกว่านี้มันจะแห้งเกินไปนะครับตอนนี้พลังงานก็เหลืออยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของเรานะครับเดี๋ยวผมจะปั่นนมอะโวคาโดนะครับ ปั่นจนแหลกแล้วแต่ว่ายัง สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมนะครับแสดงว่าตัวปั่นเนี่ยใช้พลังงานน้อยมากเลยนะครับถ้าเทียบกับตัวทำความร้อนนะครับเดี๋ยวผมจะอบแผ่นละประมาณ หนึ่งนาทีก็พอนะครับ นมอะโวคาโดนะครับผมก็เทใส่ขวดเก็บเอาไว้นะครับ ที่เหลือก็ใส่แก้วกินนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมโรยพริกไทยหน่อยนึงดีกว่าครับเพิ่มรสชาติ ใช้มือเลยแล้วกันนะครับ ผักกรอบอร่อยมากเลยครับ อืม อืม นมอะโวคาโดคือข้นมากเลยครับ แต่ผมชอบนะ อร่อยดีครับ อืม อืม เหมือนสังขยาเลยอะครับ อืม คือถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำผึ้งให้มากกว่านี้ครับ ให้หวานกว่านี้ผมว่าเหมือนสังขยาเลย ตัวอะโวคาโดเขาจะมีความมันอยู่แล้วครับ มันก็จะมันๆ หวานๆ อร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นขยะที่ผมใช้นะครับ แล้วก็ผมชอบที่นี่มากเลย เขามีถังขยะแบ่งประเภทด้วยนะครับ รีไซเคิลนะครับ ถังขยะอันตรายนะครับ แล้วก็ถังขยะทั่วไปนะครับ ของเราเป็นแบบทั่วไปนะ ใส่นี้ โอเค เดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วนะลูกนะ แป๊บนึงครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชามนี้ไปเก็บน้อยหน่านะครับ จะซื้อกลับไปฝากที่บ้านนะครับ ก็คือที่นี่เขาให้เราเก็บน้อยหน่าได้ กินได้ฟรีนะครับ ภายในวันที่เรามาพัก แต่ว่าถ้าหากว่าเราอยากได้กลับบ้านเนี่ย ก็คือเราเราซื้อกลับไปได้นะครับ เขาก็จะขายในราคาหน้าสวน ซึ่งก็ไม่แพงเลยนะครับ เท่านี้ก็คงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกไปแล้วก็ไปจ่ายเงินข้างหน้านะครับ ลืมจ่ายเงินค่าน้อยหน่านะครับ <laughs> ลืมจ่ายตังค์พี่ <laughs> เท่าไหร่ครับวันนี้
อ๋ออันนี้ครับ
ต้องไปชั่งน้ำหนักไหมครับ
ครับครับเดี๋ยวลองชั่งดูครับ
ได้ครับ <laughs> โอ้เกือบสามโลครับ
อ่าสามโล ร้อยหนึ่งครับผม
ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับ ไปครับทุกคน